ตำรวจคือใครครับบชน. 0เอาไป0ผมจะบอกจริงๆติดลบด้วย ผมมีเหตุผลด้วยเพราะอะไรคุณปล่อยผู้ต้องหาคนสำคัญหนีปล่อยหลานในตู้ห่าวหนีรถคุณก็ไม่ตรวจคุณทิ้งไว้2 เดือนแล้วคุณถึงไปตรวจอีกทีบอกไม่มีกุญแจรถ แล้วกุญแจรถอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่วันแรกที่มึงปล่อยไปไง รถคันละ 30-40 ล้านไอ้ใครก็จะทิ้งรถทิ้งไว้แล้วตัวไปอยู่ที่อื่นคุณปล่อยเขาไปหมด ผู้หญิงบริการแทนที่คุณจะสอบเขาคนจีนที่ฉี่ขาวคุณก็ไปปล่อยเขาแทนที่คุณจะสอบความเชื่อมโยงดูวีแชทซิมาที่นี่ได้ยังไง คุณไม่ได้มืออาชีพคุณเป็นมือสมัครเล่น เพราะฉะนั้นผมให้คะแนนคุณเนี่ยก็เหมือนอาจารย์ที่ให้คะแนนแหละครับ ให้แบบนี้ยังนับว่าดีนะไม่จับมาตีก้นอีก
คุณชูวิทย์คะใน
ฮะ อัยการน่ะ เมื่อวานนี้เอาหัวชนกับผบ.ตร.แล้วเนี่ยนะผมให้5ก็พอ นะแล้วยังมามีอัยการสอเสือมาคอยสอดแนมอยู่เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามาได้ยังไงคัดคนคณะทำงานเนี่ยช่วยคัดดีหน่อยแรกๆผมให้คะแนนขาวแต่ผมสงสัยคนนี้ละเพราะเดินเข้าเดินออกพูดจาเลอะเทอะ ผมก็ส่งคนไปบอกอธิบดีแดงแล้วบอกเฮ้ยคนนี้มันยังไงเนี่ยนะมาพูดในเรื่องอะไรเลอะเทอะมาพูดว่าปปส.รองโจ๊กเอ๊ะใครจะเป็นคนคุยว่าใครจะมาก่อน รองโจ๊กโทรหาหรือปปส.โทรหามันใช่ประเด็นที่ไหนประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณเข้าไปเนี่ยคุณเจอหลักฐานเพิ่มเติมไหม ถ้าคุณมาถามเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ปปส.เขายืนยันบอกแล้วเขาไม่มีระเบียบนี้ตำรวจสามารถเข้าพื้นที่ได้และคนระดับรองผบ.ตร.ถ้าคุณไม่ให้เขาไปตรวจนี่คุณอย่าไปตั้งเลยมึงรองผบ.ตร.ถูกไหมครับ และการที่เป็นหัวหน้าเป็นตำรวจเนี่ย ตำรวจนครบาลเนี่ย นะคุณก็มาบอกว่าเอ้ยยังไม่ได้แต่งตั้งผมเลยผบชน.บอกว่าผบ.ตร.เพิ่งสั่งมาวันที่15พฤศจิกา การที่คุณเนี่ยนะเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยคุณเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวน โดยตำแหน่งอยู่แล้วครับเพราะคุณเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในนครบาลก็เหมือนกับตร.เนี่ย ใหญ่ที่สุดก็คือผู้บัญชาการ ตำรวจ กรุงเทพใหญ่ที่สุดก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ปปสให้เท่าไหร่ครับ
ปปส.โอ้ยปปส.เขาเก่งนะเขาตามอายัดได้อะ ทำไมเขาตามอายัดทรัพย์สินได้เยอะแยะเลยวิชัยเนี่ยทำไมแล้วท่านก็พูดจาตรงด้วยความจริงมีหนึ่งเดียวผมว่านะถ้า10เนี่ยผมก็ตอนนี้ต้องให้ท่าน9เลยแหละ
คุณชูวิทย์คะใน
เราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
ผมให้หรอกครับคุณให้ผมสิครับผมต้องให้สังคมให้ผมผมไม่ให้คะแนนตัวเองได้ไง
ในรูปคดีอะค่ะคุณชูวิทย์
นะครับ